แล้วสิเอาอีกห้า อันนี้ตัวเยอะแม่
มือตัวจ้างตัวหน่อยนั่นแหละบ่
ตัวเยอะก็เอาไปกินมันเยอะโพด
อืม
แล้วมันมีน้อยหั้นนะไผเฮ็ดเป็นแตะเยอะขายหั้นนะ
จักน้อยลงจักน้อยลงทางแผงอันนี้นะบ่ช่วยกัน
โอ้โห
น้อยบักน้อย
โอ้โหแม่เพราะว่ามันลบเข้าไปเนิ่นเด้
ๆอืม
เอาเอากระแตะอันนี้มาเสิร์ฟเนาะ
นั่นแล้วว่าเอาซื้อแผงเกียร์แต่ละว่า บ้า อัน ชุดนี้คือน้อยหน่อยก็เก่าเนาะ
ขายถูกแล้วน้อยใหญ่สลับกันไปเขาก็บ่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะทุกคน ก็น้อยธรรมดา มาได้กินข้าวแลงนำกัน อันนี้ก็พอมาสองคนมื้อนี้โตยบ่มา มื้อนี้เราจะมีแกงเห็ดปวกเนาะ
อืม
แล้วก็ มีแหนมเนือง
อืม
ตำแจ่ว มากินนำกันเลยทุกคน ไปแซ่บขนาดเนาะแกงเห็ดเนาะ
สมราคา ราคา หอม
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะ ไปสวนมาแล้วเนาะมามาเอาไข่ ไปขาย คัดไข่ไปขายจาก สิบแผงหนึ่ง ที่คัดไข่ไปขายอยู่ห้องการมื้ออื่น ประมาณสิบแผง คัดไข่แล้วเราจึงสิไปกินข้าว มันจะมีหลายขนาดเดี๋ยวนี้หันแห้งน้อยลงน้อยลง เสื้ออันนี้นะบ่ฮู้ขนาดปานใดเลย เฮาเสื้ออันกระแตะอันอันนี้ก่อนแล้วจึงเอาไปเสื้อตัวดำเอาบ่
กะเออ
กะเอาไปกะ บางหน่วยก็น้อยๆเฮาก็สิขาย สี่สิบปลายสี่สิบสองสิบสามไปซั่นล่ะ ตัวน้อยมาก็สี่สิบตัวใหญ่ขึ้นมาก็สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบแปด แล้วแต่ราคา แต่ว่าตัวใหญ่ๆหันมัน มันบ่มีหลายเราก็เอาปะไว้กินกับตัวน้อยๆเอาตัวใหญ่ๆกับตัวน้อยๆหันเอาปะไว้กิน เมื่อนี้กินข้าวอยู่ที่ เพราะว่าแม่เฮ็ดอันแกงเห็ดปวก แนวแซ่บก็เลยว่าถ้ากิน อยู่นอกหันหาดหาดแตะละแล้วสิเอาอีกห้า อันนี้ตัวเยอะแม่
นี่ตัวจ้างตัวหน่อยนั่นแหละบ่
ตัวเยอะก็เอาไว้กินมันเยอะโพด
อืม
แล้วมันมีน้อยหั้นนะไผเฮ็ดเป็นแตะเยอะขายหั้นนะ เอาอีกห้าก็พอแล้ว ข้าวป้าแม่พูดแม่ ต้มอาหารให้ สาเกะกับซูชิ ร้อนขนาดนี้ อากาศร้อนค่าไฟก็แพงแพงนะ
เก็บแล้ว อ้าวนี่เนี่ยมันเก็บไม่หน่อยมันเก็บไม่ใหญ่มาใส่
บ่ฮู้แหล้ว
ไม่หน่อยมันใส่ อ้าวมาเฮ็ดสี่สิบสอง
อีเก็บเอาได อีเก็บเอานี่เอาเสื้อนี่
จักไม่น้อยจักไม่น้อยทางแผงอันนี้นะบ่ใช่ คือน้อยบักน้อย
บ่ฮู้ บ่ฮู้แม่เพราะว่ามันลุกเข้าไปเนิ่นเด้
ๆอืม
เอาเอากระแตะอันนี้มาเสื้อเนาะ
นั่นแล้วว่าเอาเสื้อแผงเกียร์ซะแล้วว่า บ้า อัน ชุดนี้คือน้อยหน่อยกว่าเก่าเนาะเลยละสิ
เอาแบบนี้ไปให้เขาเอา
มันใส่แผงเกียร์ทีนี้ดิมันบ่เลย คันว่าแม่นไปเลยแล้วแม่นน้อยเยอะละ
เฮาเฮาใส่แผงเจี้ยแล้วมันลุกลงไปแล้วมันมันอันนั้นออกมาหน่อยนึงแล้วมันคือ
อันนี้ก็ได้แล้วนะนี่
มันคือน้อย เออได้ละเอาออกเลย อันนี้ก็ได้ละนี่
เสื้อเนี่ยเสื้อแผงเกียร์
เสื้อแผงเจี้ย ตัวอยู่นอกหันก็ย่างมันเนาะ
อืม ตัวนอกนอกมันคักแหละสิ
คัดแล้ว บ่เสื้อแผงเจียแล้วเนาะ นี่ไปคัดคัดเจออยู่ฝ่าพักนะ
อืม อืม อืมมันมีบักน้อย
บางน้อยก็น้อยโพด คือน้อยแบบนี้นี่เฮาเอาไว้กิน มันน้อยเกินไป มันซ้ำกับไข่ไก่อั่นไก่ลาดหั้นนะ เลยว่าเอาคัดไปกินเอาหน่วยเอาใหญ่ได้ไปขาย
บางคนก็อยากได้น้อย เฮ็ดต้มเค็ม
เมื่อวานนี่ไปสวนก็เฮ็ดต้มเค็ม
ต้อง ต้องน้อยๆมือค่อยแม่ คือต้มเค็มอันน้อยๆมาขายค่อยเฮาขายแผงสี่สิบอะนะ
อ้อ แม่ใหญ่เราเอาออกเด้อยู่หั่นเด้แม่
อันนี้นี่ก็มันตัวปูดอยู่ง่ายๆเรื่องมันปูนกันไป
แม่ ก็บ่เอาน้อยหลายให้เขา
อืม อืม อืมเก็บเลย
สนามหญ้าเสาอีก
อืม
ซั่นละบ่ขายเก่งนะ
ให้เขาก็เอาซะ
สี่ห้า
อืมโลเนี่ย
อยู่อยู่นอกหั้นห้า สิบปลายสี่สิบแปดว่าซุ
อืม
บ่มีถุงยางอีกแบบนี้ มีแหนะพอได้ในถุงยาง
อืม
สี่ห้าหกถุงสิบถุงหั้นแหละ
เออ มือไหลโตหน่อยไหลโต
มันบ่เสมอเนาะ
อืมเดี๋ยวเราจะมีใจอันนี้เออหน่อย
เออมันได้ดีอันนี้ได้เฮียหมด ขายถูกแล้วน้อยใหญ่สลับกันไปเราก็บ่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะทุกคนก็น้อยธรรมดา น้อยพอดีพองาม อีกแผงหนึ่ง ใส่อันนี้แล้วเรากินข้าวแล้วก็สิมื้อละ เครื่องไว้เวียกยังบ่ได้ซักเลยเด้อนี่ แต่ว่าอัน เอาเซอร์อันแปะอยู่อันสวนกับเซอร์บ่ถูกได้แป้งเบิด จะบอกแล้วแล้ว ครบทุกคนครบ ไปกินข้าวก่อนทุกคน ไปเจอกันอยู่ในเด้อแกงเห็ด แกงเห็ดกับแหนมเนืองแกงเห็ดปวก มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน แต่นี่ก็พอมาสองคนมื้อนี้โตยบ่มา พากันขี่รถมาสองคนหากว่ามาฮอดละกัน
มันอย่างอันนี้
ย่อ แม่แกงเห็ดเห็ดปวกได้ของดีมา แกงเห็ดปวกสู่กิน เอาจานนี้ก่อนเนาะ
ก็ได้ดี นี่ ปวก
เห็ดปวกค่ะค่ะ
ของแท้เอามาไปเชียงขวาง
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
เจ้าควางนี่นะ
เออถ้ามาแต่เชียงขวางเอามาทางยนต์เขาทางยนต์มา
แล้วมา
มื้อนี้เราจะมีแกงเห็ดปวกเนาะ
อืม
แล้วก็ มีแหนมเนือง
อืม
ตำแจ่ว มากินนำกันเลยทุกคน
โอ้ก็กินอันแล้วกับเจ้า กับมาเห็น แต่เราเก็บแก้วอยู่
ถือว่าถูกได้เนาะเท่านี้นะแม่เนาะเขาขาย แสนเก้าสองแสนปลาย
แต่เขาซื้อแสนเขาไปส่งแสนหกล่ะ
อันนี้เท่าไหร่ก็ เออนี่ราคาส่งปื้อ ตัวนี้แสนหก
คือจะ
ผมผมจะกันที่
แม่นเขารู้จักกัน
อันขายเครื่องมากับมดนะ กับบักเมื่อเมื่อว่าขาวขาว
มันสดเนาะ
เออ
กินกับแจ่วมะเผ็ดดิบ ตัวบ่ได้กินซ้ำกินอย่างมูตะแลงเนี่ย
พ่อพ่อมันเลี้ยงง่ายอ๋อไปสวนมาสิ
<laughs>
กินข้าวอ่ะกับปิ้งหอยเสี่ยวไหมแล้วตำมะฮุ่งจากจากที่ก็อิ่มคักพอเลย
กินบ่ได้ไม่ไหวนะ
ยากเลย
หยาบ
กัดลงเครื่องโตกับกินได้เขาจะเล่าได้
บ่มีแขว
ชื่อห้อยสุนัยนะครับช่วย
มันแบบว่ามันเห็นอยู่สิเดิน
ลูกเขา
ลูกเขาเนี่ยมันอย่างเงี้ยกัดกับว่างเช็ดเจลดีเนี่ยค่อยๆยำเลยมันเป็นกับซีมือเป็นดีดี
อยู่สวนบ่มีมะเผ็ดกิน <laughs> กินมะเผ็ดแห้งซะตำบ่แลกมันแห้ว
คิดเสียงยำอะไรมันมันก็มันก็มืดเป็นโอ้มันแก่แล้วเนาะ
โอ้มัน
ยามฝน
คำว่ามันบ่หอนหลังก็บ่ว่าให้เปลี่ยนเด้อ
ฮ้อนหลายก็บ่ได้ฝนหลายก็บ่ได้
อันอยู่นาลูกไก่เป็นขึ้นหรอก
อืม
อันนั้น คน
อืม
วันเขาพูดดีเดียววันเนี่ย
ว่าแซ่บขนาดเนาะแกงเห็ดนี่เนาะสมราคา
เป็นราคาเพื่อหอม
ยำเบิ่งอยู่บ่ได้
เราเอาไปลงฟีดพี่เล็กโอ้แบบทำเจียวอะไรแบ่งให้เขา
อยู่ไทยเอิ้นเห็ดโคนเนาะ
นี่นะ
แม่นละเห็ดปวกเห็ดโคน
เฮ็ดโคนเนี่ยเฮ็ดเขาก็เอิ้นมีน้ำเฮ็ดเฮ็ดเต้าเฮ็ดคน
เออเฮ็ดก็ยังไงจับไก่
เห็ดโคนต่างหากเห็ด
เนาะ
เฮ็ดเต้าเฮ็ดเต้าควาย
โคนต่างหากเลย
เฮ็ดจับไก่บ้านเนาะเออก็เออเฮ็ดปุ่นมันโครนแต่เฮ็ดปุ่น
ให้เฮ็ดพวกเขาเฮ็ดพวกให้กันสิเฮ็ดโคน
อีอีสานน่าจะเอิ้นเห็ดปวกคือกัน
เขาก็ว่าเฮ็ดพวกเลยว่าเรากินเฮ็ดพวกละลังอย่าลงเบื่ออันนี้เรานึ่งมาปุ๊บปุ๊บ
นึ่งแล้วมาแกง
นึ่งแล้วมาแกงอีกเมื่อบ้านนี้เขาต้มเซอร์ก็มันนึ่งเขาเจ็ดโอ๊ตโลดโอ๊ตเนาะกันนี่เนาะกินกินเฮ็ดกับข้าวกันเลยอันเขามันเป็นสีขาวๆแล้วแม่งบ่เบื่อรู้สึกไง
ย่านนะ ย่านบ่สุก
แล้วไม่เหี่ยวแม่งเลยแก
เอาข้าวสารด้วยเนาะบ่ได้เอาข้าวเบื่อเลยเนาะ
แม่นข้าวสารก็ข้าวซั่วข้าวสารซุกมันก็อีต้มซุกดีแล้วเนาะแต่ว่าเฮ็ดคันแนวเบื่อมันก็เบื่อแล้วล่ะ
ความหมายเขาอยากให้ต้มโดนๆเนาะ
มื้อวานนี่กินเลยคือว่ามื้ออันนี้ตัวอย่างคือ
อ่า
คิดหลาย
มื้อนี้มากินตึงมิจิลีอยู่บ่มื้อจ้ะ
แซ่บ
เออ งั้นตัว อืม ตึงละลา มันบ่เข้าเนื้อบ่คันบ่จี้มันเด้
อะ มันต้องเข้มข้นกว่านี้
จี้มันก็มื้อนั้นจี้แล้วก็ต้ม มื้อหนึ่ง เขาเครือเขาหยังเพราะว่า ที่
กินแหนมเนืองกะ
มันติ
อิ่มแล้วติ
เนาะ
อิ่มอยู่บ่าอีแม่มานะ บ่อิ่มแม่บ่แล้วคัน
อิ่ม
ที่นั่นมันเลย เดี๋ยวลมดีเลยแต่ว่า เออเออเออ
พูดไปเนี่ย
อืม
มันก็ดี
เป็นที่เป็นดังเลย มันเป็นแป้เลย เดี๋ยวไปยินโกง อ่า
เนาะ
ก็มันเลย
สนามน้อยหมดเนี่ย
เอาที่มันขึ้นจอเครื่องมันก็เก่าออกประมาณไหน มันเป็นจีนวยเป็นดีขนาดเนาะ
เป็นของแท้ อิ่ม
ไม่แบบแซ่บตัวจี
มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
อืม เพิ่มมัน
กินเห็ดกะเหลือยันว่าน้ำมันน้อย
มันมีอยู่อยู่อันนั้นจะได้เหรอกินมื้ออื่นเช้า
จีก อืม
เย็นจะกินแซ่บ ต้นอย่างนี้เนาะจี้จี้ไปอุ่น
ใส่ป่นก็ได้
อืม
ใส่ป่นป่า
คนฟ้าคนปุ๊บ
ป่นป่าป่นกบ
แซ่บเบิด แซ่บ
ตำแจ่วก็แซ่บเผ็ดอันนี้นี่นะ
อืม
เดี๋ยวที่ให้ยังบ่พลาดเลยเจ้าไป
อันนี้นะ
เป็นอะไรว่าบ่คาดที่สุด ก็แสดงว่ามันบ่เพียงเนาะ
อืม
แถวค่ะ ถ้าว่าแถวเฮ็ดแต่มันบ่คาดที่มันมันบ่เพียงกันเทื่อ
บ่เรื่องแล้ว
ก็ไปแป้งไปบอกก็หาเขา เขาก็ว่าเป็นหยังมาหาเด้อ
อะไรบ่ดี
เออมันยังบ่คาดสิไปบอกเขา มันยัง
หลวงพ่อกินหอยยวน นั่นบ่ได้
ต้องสั่งเตาเช็ดแจวไป
ไม่เช็ดอันนั้นอันนั้นมันจะกลัว
เฮ็ดตัวอื่นดิ เฮ็ดเรื่องอื่นดิ
เช็ดแล้วแต่ตอนนั้นมันไปเจียนอันเนื้อแคลอันนี้มัน
หากมันติแม่
ตื้อแต่เนื้อในมัน
อืม
เนื้อปืนปิด
เอาเจอชุดเทล มันยังบ่คาดบ่คาดเขาเออเขาเอาเต้าตึงแก๊
เออ ของมันบ่ มันบ่สุกบังตัวเก่า แล้วบัดนี้
เที่ยวนี้ยังเช็ดเที่ยวนี้เนี่ย
เออเวลาเขายำแล้วมันจึงอยู่ลงอยู่ลง มันจึงสิได้
อิ่มแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยทุกคนใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
โชคดี